พระเยซูทรงรักเด็กหนักหนา ไม่ว่าชาติใดทั่วใต้ฟ้า ผิวจะดำหรือขาวต่างกันพระเยซูทรงรักทั้งนั้นพระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา พระเยซูทรงรักเด็กหนักหนา ไม่ว่าชาติใดทั่วใต้ฟ้า ผิวจะดำหรือขาวต่างกันพระเยซูทรงรักทั้งนั้นพระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา พระเยซูทรงรักเด็กหนักหนา ไม่ว่าชาติใดทั่วใต้ฟ้า ผิวจะดำหรือขาวต่างกันพระเยซูทรงรักทั้งนั้นพระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา ผิวจะดำหรือขาวต่างกันพระเยซูทรงรักทั้งนั้นพระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา พระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา
สวัสดีค่ะเด็กๆ เอ๊ะ ได้ยินเสียงครูเรียวชัดไหมคะ อ๋อ ถ้าไม่ชัด ขออนุญาตเปิดเลยคะ เปิดแมสนะคะ ในตอนนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือแมสนะคะ เพื่อที่จะปกป้องเราจากอะไรคะ โรคระบาดที่เกิดขึ้นคือโควิดนะคะ เด็กๆต้องใส่อย่างเป็นประจำนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ เพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่าคนไหนติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อดังนั้น สิ่งสำคัญเด็กๆจะต้องปกป้องตนเองก่อนนะคะ อ่า ในวันนี้นะคะ เรื่องที่น่าสนใจที่ครูเรียวจะมาแบ่งปันเด็กๆนะคะ เด็กๆเห็นอะไร อันนี้คืออะไรคะ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือปากใช่ไหมคะ พระเจ้าประทานปากให้กับเราเนาะ ทำในสิ่งมากมายนะคะ ทั้งการพูด การร้องเพลง การสรรเสริญนะคะ การอ่านพระคัมภีร์ แล้วสิ่งสำคัญนะคะ ปากก็ยังทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่นได้ แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ มือใช่ไหมคะ มือเนี่ยพระเจ้าสร้างให้เราใช้งานได้หลายๆอย่าง มือเราใช้ทั้งเขียนหนังสือนะคะ พิมพ์คอมพิวเตอร์ เปิดทีวี เปิดก๊อกน้ำ มีอะไรอีกคะ เอ่อ หรือว่า ใช้ในการประกอบท่าเต้นต่างๆนะคะ รวมถึง ใช้ในการสื่อสารด้วย อย่างคนที่ไม่สามารถพูดได้ใช่ไหมคะ เขาจะมีภาษามือใช่ไหมคะ บอกถึงความรู้สึก บอกถึงเรื่องราวต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนาะ พระเจ้าเนาะล้วนมีเหตุผลในการทรงสร้างชีวิตของพวกเราขึ้นมานะคะเด็กๆอ่ะในวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจคืออยากจะพูดเรื่องมือในการอธิษฐานนะคะ มือในการอธิษฐาน พระเจ้าประทานเสียงให้เราร้องสรรเสริญพระเจ้า ให้เราอ่านพระคำของพระเจ้า แล้วมือของเรายังต้องถ่อมใจในการที่จะประสานกันอย่างนี้ แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้านะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเด็กๆไปชมด้วยกันเนาะ ก่อนที่เราจะเรียนพระคำของพระเจ้าด้วยกัน เด็กๆมาอธิษฐานกับครูเรียวกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์โปรดทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเด็กๆทุกคนในเช้าวันนี้ ในการที่เขาจะเรียนพระคำของพระองค์นั้น โปรดประทานสติปัญญาความเข้าใจให้กับเด็กๆทุกคนด้วย ขอฝากมอบเด็กๆทุกคนไว้ให้อยู่ภายใต้การดูแลที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้นะคะ อยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลนะคะ บทที่หนึ่งข้อที่สิบถึงสิบเจ็ดแล้วก็ข้อที่ยี่สิบนะคะ เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ปรากฏเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมคะ อยากให้เด็กๆเห็นภาพ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เด็กเดี๋ยวเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอด้วยกันเนาะ เราจะได้เห็นภาพมากขึ้น
An Israelite woman named Hannah was married to a man named Elkanah. They were happy together. But Hannah wasn't able to have any children. One of the other mothers was mean to Hannah and often made fun of her because she had no children. One day, Hannah got so upset that she went to God's holy tent to pray for a baby.
Lord of heaven, please don't forget me. If you will give me a son, I will give him back to you all his life.
While Hannah kept praying, Eli the priest noticed something strange. Hannah's lips moved, but he couldn't hear her voice. He didn't realize that she was praying in her heart. Eli thought she must be doing something wrong.
No, Master, I am a woman who is deeply troubled. I was telling the Lord about all the problems and sadness in my heart.
Ah, well, may the God of Israel give you what you asked of him.
Hearing this, Hannah was not sad anymore.
And very soon, Hannah's prayer was answered. She had a baby boy and named him Samuel, which means God heard. Hannah and Elkanah were very happy.
จากคลิปวิดีโอที่เราได้ดูกันไปสั้นๆ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรนะคะ ฮันนาใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ทำไมคะ แต่งงานและว่าไม่มีบุตรใช่ไหมคะ และผู้หญิงคนนี้นะเขาสิ่งที่เขาปรารถนามากที่สุดก็คืออยากจะมีลูกนะคะ แต่เธอไม่มีนะคะ แม้แต่ คนอื่นนะก็ยังดูถูกแล้วก็เยาะเย้ยว่าผู้หญิงคนนี้พระเจ้าไม่รักแน่ๆเลย เพราะว่าอะไรคะ ไม่มีบุตรนะคะ พอหลังจากนั้นฮันนาก็เลยขึ้นไปอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ ในพระวิหารของพระเจ้า อธิษฐานพร้อมน้ำตานะคะ แล้วฮันนารู้ว่าถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจฮันนาแต่ว่าพระเจ้าจะฟังแล้วก็เข้าใจฮันนา แล้วก็จะตอบคำอธิษฐานฮันนามีความเชื่ออย่างนั้น เธอก็อธิษฐานจนไม่เป็นคำเหมือนคนที่กินยาเบลอๆประมาณนั้นนะคะ พอหลังจากนั้น อาจารย์ที่อยู่ในพระวิหารที่ชื่อว่าเอลีนะคะ ก็มาบอกว่าพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะคะ พอหลังจากนั้นก็บอก แล้วฮันนาก็บอกไม่ใช่ ตัวเองอ่ะ ดิฉันน่ะอธิษฐานขอที่จะมีบุตร เอลีก็เลยเข้าใจแล้วก็บอกว่ากลับไป กลับไปบ้านนะ ระยะหนึ่งเธอจะเห็นว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเธอ พอหลังจากนั้นฮันนาก็กลับไปบ้านนะคะ แล้วก็ตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ท้องตามคำที่ฮันนาทูลขอนะคะ ดังนั้นเด็กๆคะ เสียงของเรานะคะ คำอธิษฐานของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย บางครั้งเวลาเด็กๆน้อยคุยกับคนนู้นคนนี้นะคะ เราก็อยากให้ทำไมคะ คนอื่นฟังเรา น้องฟังเรา พ่อแม่ฟังเรานะคะ เวลาเขาไม่ฟังเรา เรารู้สึก รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่แฮปปี้ใช่ไหมคะ แต่พอหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่มานั่งลง แล้วก็ฟังเราอย่างตั้งใจนะคะ เด็กๆจะมีความสุข เช่นเดียวกันกับฮันนานะคะ ฮันนาน่ะมีความหวังนะคะ เขาใช้เสียงของเขาเนาะในการอธิษฐาน ในการวิงวอนต่อพระเจ้า เพื่อที่จะให้พระเจ้าเนาะอวยพร แล้วก็ตอบคำอธิษฐานของฮันนา สิ่งที่ฮันนาทำไปก็เกิดผล เพราะว่าเขารู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะ เด็กๆล่ะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ดังนั้นคำอธิษฐานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเด็กๆ ไม่ว่าเด็กๆจะอยู่ที่ไหน เด็กๆจะทำอะไร คำอธิษฐานของเด็กๆ พระเจ้าฟังเรา พระเจ้าฟังเราอย่างตั้งใจ แล้วพระเจ้าก็จะ ตอบคำอธิษฐานของเราอย่างแน่นอนเหมือนฮันนานะคะที่ได้รับคำตอบจากพระเจ้านะในเช้าวันนี้ก็อยากจะให้เด็กๆเนาะได้เรียนรู้นะคะว่าพระเจ้ารักเราดังนั้นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะสถานการณ์เกิดขึ้นแบบไหนหรือว่า เราอยู่ในความเศร้าความไม่สบายใจความกังวลใจ มากมายเด็กๆครูครูเรียวเชื่อว่าเด็กๆมีสิ่งเหล่านี้ให้เด็กๆหลับตานะคะแล้วก็ ใช้มือของเราเนาะในการที่ประสานกันแล้วก็อธิษฐานขอที่พระเจ้าจะช่วยเหลือเราแล้วก็ขอพระเจ้าที่จะ ช่วยเหลือในทุกสิ่งที่เราทูลขอรวมถึงขอพระเจ้าที่จะให้เด็กๆมีหัวใจในการที่จะอธิษฐานเผื่อผู้อื่นเผื่อครอบครัวเผื่อเพื่อนๆของเรานั้นในวันนี้เดี๋ยวเรามาลองอธิษฐานด้วยกันนะคะเราจะอธิษฐานเผื่อสถานการณ์ โรคระบาดที่เกิดขึ้นตอนนี้ขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือพวกเราด้วยข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ที่บอกให้เราที่จะอธิษฐานเผื่อสำหรับ ประเทศของเราเผื่อโลกของเราขอพระเจ้าที่ทรงช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในความยากลำบากหรือแม้แต่ต้องเผชิญกับโรคโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรือว่า ความขาดแคลนต่างๆขอพระเจ้าดูแลเด็กๆทุกๆคนด้วยในขณะที่เขาอยู่บ้านเรียนพระคัมภีร์หรือแม้แต่เรียนทางออนไลน์หรือแม้แต่ในช่วงปิดเทอมก็ดีขอพระเจ้าปกป้องเด็กๆทุกคนที่จะปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากโรคร้ายนี้ด้วยขอฝากมอบเด็กๆทุกคนไว้ให้อยู่ภายใต้การดูแลที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะเด็กๆคะเราก็ได้มีโอกาสอธิษฐานครูเลียวเชื่อว่าระหว่างที่ครูเลียวอธิษฐานเมื่อกี้นี้เด็กๆหลายๆคนที่กำลังชมคลิปละวีในเช้าวันนี้นะคะเด็กๆก็จะอธิษฐานไปด้วยแล้วก็มีหัวใจที่พึ่งพาพระเจ้าคือขอพระเจ้าที่จะอยู่ด้วยกับพวกเรานะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมทำด้วยกันแต่ก่อนอื่นครูเลียวมีคำถามทบทวนสิ่งต่างๆนะที่เราได้อ่านพระคัมภีร์ที่เราได้ชมคลิปแล้วที่ครูเลียวมีโอกาสได้แบ่งปันเด็กๆนะคะะคำถามแรกเดี๋ยวเด็กๆตอบในใจก็ได้นะคะหรือว่าเขียนใส่กระดาษหรือว่าตอบกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนะคะหรือว่าญาติๆของเด็กๆที่นั่งเรียนระวีด้วยกันกับเด็กๆนะคะคำถามที่หนึ่งนะคะฮันนานะคะเสียใจมากเพราะอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าคำตอบก็คือเธอไม่มีบุตรไม่มีลูกนะคะอ่าคำถามที่สองนะคะฮันนาขอความช่วยเหลือพระเจ้าอย่างไรฮันนาทำยังไงคะฮันนาทำยังไง หนึ่ง สอง สาม ฮันนาอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ ด้วยความเชื่อด้วยนะ ต้องอธิษฐานด้วยความเชื่อนะ เชื่อว่าพระเจ้าได้ยินแล้วพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานนะคะ สามนะคะ ฮันนาอธิษฐานขออะไรคะ ขออะไร ขอลูกชายหนึ่งคนนะคะ ขอลูกนั่นเองนะคะ แล้วคำถามที่สี่นะคะ ฮันนามีความสุขหรือไม่ที่เธอได้อธิษฐานขอจากพระเจ้า เด็กๆคิดว่าฮันนามีความสุขไหมคะ ใช่แล้ว ฮันนามีความสุขที่ได้พูดคุยกับพระเจ้า ที่ได้บอกความทุกข์ของตนเองกับพระเจ้าฟังนะคะ คำถามสุดท้ายไม่ใช่คำถาม เป็นงาน เป็นการบ้านคือให้เด็กคืนนี้นะ เมื่อเด็กๆจะนอนให้เด็กๆเนาะ อธิษฐานเผื่อหนึ่งเรื่องนะคะ จำไว้เนาะหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะอธิษฐาน แล้วเราอย่าลืมนะคะว่าพระเจ้ากำลังรอฟังเสียงของเด็กๆนะคะ และพระเจ้าก็จะรู้ว่าเด็กๆนะรักพระเจ้า แล้วก็อยากที่จะพูดคุยกับพระเจ้าด้วยนะคะ โอเค ในเช้าวันนี้ก็ฝากบทเรียนนะคะ สั้นๆไว้ให้กับเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนะคะ มือของเราต้องใช้ในการที่จะวิงวอนนะคะ กับพระเจ้า แล้วก็ปากของเราในการที่จะสรรเสริญแล้วก็อธิษฐานกับพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ